สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับสาวอุดรเด้อจ้า หลังจากไปส่งสาวน้อยจ้า เฮาก็กลับมาตัดพันธุ์มันจ้า เอาไปไว้ปลูก อันนี้ป้าป่ามันนี่ก็เป็นป่ามันของอ้ายจ้า สาวอุดรมาตัดเอาพันธุ์มันก็สิปลูกแปลงนี่ละจ้า อ้ายเพิ่นสิพักไว้จักปีสองปี สาวอุดรก็สิปลูกถ่า ตัดไป โอ้ยนางอันนี้จะจะมาอ้วนแท้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิจ่อย ตัดพันธุ์มันถุงมือก็บ่ใส่จ้ะ มื้อแรกก็ได้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง พอฮอดเวลาก็ได้ไปรับลูกสาวจ้ะ เอาส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ มื้อต่อมาก็แต่แล่นแต่แล่นโอ้ยพี่น้องเบิ่งทางมาไร่ ทางมาไร่มีแต่หลุมมีแต่โศก ทางมันมันนั่น ทางอันนี้เพิ่นขี่รถแต่แล่นแต่แล่นมาว่าสิล้มหัวซักพี่น้องเอ้ย ทางก็เทิงหลุมเทิงขี้ดินทราย เบิ่งเด้อพุ่นน่ะเอ้ย ทางวันทางไปนาเอาอันนี้ก็ทางไปไร่ ขี่แต่แล่นแต่แล่นมาก็สิหัวซักหัวขวมจ้ะพี่น้อง เทิงถ่ายคลิป <laughs> เทิงกันขี้ดินทราย อันมองนี่เลยสาวอุดรเกือบหัวซักพี่น้อง เกือบล้มหัวทิ่ม เทิงคาถือของ ส่วนสิมาฮอดป่ามัน นี่ก็มาฮอดป่ามันแล้วจ้ะ เฮาก็สิเริ่มตัดพันธุ์มัน ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะวนลูปอยู่ป่ามันนี่ล่ะ อันนี้ก็ตัดมื้อที่สองจ้ะ มื้อที่สองเฮาก็สิตัดเอา ให้มันเกือบพอพุ่นละจ้ะ เพราะว่า มื้อต่อมาเฮาก็สิได้มามัดมาหอบกองไว้ เพราะว่าอ้ายสิโกนมันแล้วเนาะจ้ะ อ้ายก็สิเอารถมาไถ เฮาก็สิได้เก็บพันธุ์มันออกจากป่าให้เขาเนาะ นี่จ้ะ มื้อที่สองเฮาก็สิแล้วแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า ขอบคุณจ้า